สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วสี่คู่มหัศจรรย์อาจารย์ต้อยเนาะค่ะเนาะ ไป โทรหาอาจารย์ต้อยเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะรับประกันได้โดยเจ๊แดงใช้มาปีที่5แล้วค่ะครีม1ชุด 1,250 บาทบ่ได้กำไรเกินควรเกินงามค่ะแล้วก็ ของปูซิล่านะคะ499นะคะ499 บาทค่ะ ส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางโอนก็ได้ค่ะสะดวกโอนได้ก็ท่านที่ไม่อยู่บ้านนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เบอร์โทร 0928892568 แล้วก็ ยาบำรุงสายตา อาหารเสริมบำรุงสายตาทักกันเข้ามาได้โทรหาอาจารย์ต้อยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ เป็น
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสี่คู่มหัศจรรย์อาจารย์คือไข่ เป็นตัวใดคือสีขาวทับค่ะ
82
อ๋อ82บ่อาจารย์
82แม่น
82นี่คือตัวเด่นบ่
82แม่นครับ82 89นี่ล่ะ
อ๋อ82 89
ครับ
นึกว่าแม่นขาทิ้ง
บ่แม่นมันนั่นน่ะเจ๊แดงมันนั่น ไล่มัน ไล่สีขาวทับมัน
อ๋ออาจารย์บ่เอาสีอื่นใส่
ครับ
อันสี่คู่น่ะตัวใดอาจารย์
มี82 23
8
89
2 2 3 8 9
93
9 3เด่นตัวใดนำบัดนี้อาจารย์
ครับ
เด่นตัวใดฮะ
บอกเขาว่ามากคือ82
82 28เนาะ
แม่น
บนอย่างเดียว
แม่น
ก็กันล่างไว้นำ
มักครับ กันไว้แน่ก็ได้ครับ
กันล่างไว้นำเนาะอาจารย์
ครับ
ทุก
ซื้อก็ซื้อทุกโตอยู่แล้ว
ค่ะ 82 28คือตัวเด่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่
ค่ะ
ตัวเด่นเลย
ค่ะ ค่ะอาจารย์เน้นตัว82 28อ๋อนี่ อ๋ออาจารย์ตัวนี้น้อยมีให้อยู่เนาะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เจ๊แดงบ่เห็นตัวนี้น้อย
ครับ จ้า
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะ เอา เจ๊แดงก็บ่เห็นตัวน้อยๆของเพิ่นเนี่ย32เด้ โทษทีโทษที เอาตัวนี้หน่อยอาจารย์32 82มีอยู่ แล้วก็89แล้วก็93ถูก เป็นแต่323เอ้า23ถูกเลยเด้โอ้ย เจ๊แดงก็ได้แต่ว่าเพิ่งจะเห็นซื่อๆ เอาเขียนผิดแล้วผิดเลย23นึกว่าเป็น32เจ๊แดงเขียนผิดเนาะ82ก็มี89ก็มีค่ะ เอาสรุป ของอาจารย์ จับคู่ให้ เขียนแล้วเขียนเลยค่ะ แล้วก็93ผิดแต่32นี่แหละ เจ๊แดง มึงดู23บันไดยังเห็นเป็น232อยู่เนาะค่ะ ค่ะ23 82 89 93เจ๊แดงน่ะสิเบิ่งผิดซื่อดอกว่า3282เนาะ ที่จริงเป็น3282โอ้ยที่จริงเป็น23 82 89แล้วก็93คือสลับเนาะค่ะเนาะ สลับหลัก10คือ2ก็สลับเป็นหลักหน่วยก็เลยเฮ็ดให้งง ทีนี้89มาสลับเป็น98ก็เลยเฮ็ดให้งงนะ ที่จริงเป็น89 39จังสิแหม จังสิบ่ได้งง เจ๊แดงแฮงปึกอยู่ ค่ะ ก็มาที่ เพิ่นไขว้ ตำแหน่งที่3ตำแหน่ง3อยู่ทางบน9อยู่ตรงด้านขวา8อยู่ตรงด้านทิศใต้2อยู่ตรงด้านทิศบนเอาสลับคู่เพิ่นก็ให้เด่น2 8 8 2ค่ะ ค่ะ นี่ เขียนนะจ๊ะเนาะเบิ่งหลายตัวแท้เนาะ ตัวเด่นคือตัว8228ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน แล้วก็ นี่ค่ะ สี่คู่มหัศจรรย์อาจารย์ต้อย นี่นะคะ แปลเอาเจ๊แดงกันนึกว่าเพิ่นขาทิมเนาะ มองก็เป็น8228ค่ะ เพิ่นใส่หมึกสีขาว นะคะก็เลย เอาผู้ใดสนใจ ของดีมาจากปูศิลาเนาะค่ะ โอนเงินโดยตรงให้ทางวัดเลยเด้ค่ะเนาะ ทักเข้ามาได้499ค่ะ ทุกอย่าง499เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แถมโชคแถมลาภให้นำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แถมโชคแถมลาภ เพิ่นก็จะบอกว่า ปู่ศิลานะ ปู่ศิลาเนาะค่ะเนาะ เราต้องเอาลงทางนี้แหลมนี่สิบ่ทิ้งมันเนาะ ทิ้ง ค่ะ ได้ธูปไปพร้อมค่ะ เบี้ยแก้ปู่ศิลาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พระเจ้าสัวเหนือดวงสองแผ่นดินค่ะ ใครสนใจก็ทักมาเนาะค่ะ รูปลักษณ์ที่สวยงามเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ค่ะ ถ้าไปใส่กรอบไปได้ก็บ่ใหญ่นะคะพอดีเลยเนี่ยเบิ่งเล็บมือเจ๊แดงเลย ถ้าผู้ใดเอาไปกรอบ ทองนี่สีงามค่ะ สีงาม สีสวยมากเลย สีจะค่ำกว่าในรูปนี่นิดๆค่ะ พอโดนแสงสว่างก็จะจ้าอย่างนี้แหละ แต่ว่าจริงๆแล้วสี งามสุดงามเลยค่ะ นี่คือสีแท้นะคะ มองไกลๆเป็นสีแท้เลย ถ้ามาใกล้ๆจะเป็นสีเหลืองนะคะ งามค่ะ สนใจใส่กรอบ50ต่างใส่กรอบสลึงหนึ่งพอดีเลยค่ะ ใส่กรอบ 2,000 3,000นี่ก็น่าสิใส่กับทอง50ต่างทองเส้นละบาทได้เนาะค่ะเอาอาจารย์ต้อยก็ให้มาค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ สั่งครีมก็ทักมาค่ะ สั่งครีมก็ทักมาบำรุงสายตาก็ทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 แคลเซียมแคมแม็กบำรุงกระดูกแก้ปวดเก้าปวดกระดูกลดบวมของเก้าเนาะค่ะบำรุงสายตาฝ้าฟางซอยให้ตาเบาหวานบ่ขึ้นตาค่ะเนาะใครที่เป็นโรคตาแฉะ ตาถ้าตาแดงไปหาหมอเด้อค่ะเด้อถ้าตาแดงติดเชื้อนะไปหาหมอค่ะแต่ถ้าสายตาผ้ามัวน่ะต้องมาหาตัวนี้ค่ะ นะคะ สายตาอักเสบต้องไปหาหมอค่ะแต่สายตาฝ้ามัวเป็นยุงเป็นไข้นะน้ำตาไหลต้องกินตัวนี้ เบาซอยเบาหวานบ่ขึ้นตาแล้วก็ ต่อเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจกกินไปเรื่อยๆแล้วก็จะพากับบ่ได้พานะคะสรรพคุณของเพิ่นนะ นะคะแล้วก็ครีมอันนี้ทากลางคืนค่ะคอลลาเจนทองคำกลางคืนนะคะ ค่ะ เป็นเนื้อสีส้มแต่กิ่งๆเนี่ยสีส้มหลายนะคะ จะดูใน นั่นจะเป็น เข้มบ่หลายแต่ท่าน แต่นอกจอจะเป็นสีเหลืองทองค่ะ สีเหลืองส้มเหลืองทองค่ะ แต่อยู่ในจอมันจะเป็นขาวๆหน่อยนึง นะคะ ใส่ซุ่มซ้ำใบหน้าค่ะฟื้นฟูใบหน้าของท่านซะก่อนเวลาเราทาแป้งทาครีมลงไปมันก็จะสวยสดงดงาม นะคะเบิ่งสังเกตเจ๊แดงถ่ายรูปไว้เด่นกว่าหมู่เนาะ อย่าว่าย่องแต่ตัวเองเด้อขายครีมครีมเขาดีถ้าให้หน้าสวยก็ต้องสวยเนาะค่ะเนาะ ทำงานเกี่ยวกับความสวยงามก็ต้องยอตัวเอง กับแม่นี่ลีตัวละ หน้าไผสิงามตัวหน้าเจ๊แดงฮะแม่นบ่ เอา ตีเขากูเจ้าของเบิดแล้วบ่ว่าเลขบ่ว่า จี ตัวนี้ล่างต้องไปเบิ่งคลิปล่างเด้อค่ะเด้อ ล่างต้องไปเบิ่งคลิปล่าง เอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปกับ หวยอาจารย์ต้อย4คู่มหัศจรรย์ 2 3 8 2 8 9 9 3 ค่ะ ขอบคุณท่านที่รับชมรับฟังขอบคุณผู้มีอุปการะคุณสั่งจอง ว่าสินค้าเจ๊แดงบ่ว่าเครื่องรางของขลังของปูศิลาเนาะค่ะก็ยังคงความขลังยังคงความ ไอ้ คนเชื่อมั่นและศรัทธาตรงใดก็สิ บังเกิดณตรงนั้นนะคะ ถ้าคนบ่เชื่อมั่นบ่ศรัทธาเอาไปก็บ่มีผลค่ะต้องเชื่อมั่นและมีใจใสสะอาดศรัทธาก็จะได้ผลนะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ